ตำบลบวกอีก ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือ10ประมาณ8อย่าง ส่วนอำนาจหน้าที่ของนครมันจะเป็นตำบล บวกเมือง บวกอำนาจหน้าที่เฉพาะของนครอีกประมาณ9อย่าง นะ สอนไลน์ของไลน์ หน้า121บวกอีก9อย่าง เป็นอำนาจหน้าที่ที่ต้องทำ ต้องอ่านให้ฟังอยู่บ่บ่ต้องมั้ง อ่านเองได้อยู่มั้ง นะครับหน้า120 21เพราะฉะนั้นบอกง่ายๆเทศบาลเมืองต้องเฮ็ด17อย่าง